ค่ะ เป็นไงบ้างคะซีรีส์เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องราวอะไรไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Return Man นะครับเป็นบริษัทที่รับจ้างทวงคืนสิ่งของทุกอย่างบนโลกนี้ครับผม
อืม
ก็จะมีเรื่องราวต่างๆตามมามากมายครับหลากรสแน่นอนครับผม
อันนี้พล็อตเองป่ะคะหรือว่าแบบ
ครับมีเอ่อมีมี creator ครับผมก็คือคุณคุณพลอยนะครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างคะดึงอเล็กออกมาเล่นซีรีส์ได้ครั้งแรกเลย
โห ดีใจมาก
ไม่จริงเท่าไหร่
มองเห็นอะไรในตัวเขา
แบบมีโหมาก่อนอ่ะคือมันต้องมีอะไรแล้วล่ะ
มองเห็นอะไรในตัวเขาว่าเขาเหมาะที่จะมาเป็นบทนี้อะไรเงี้ย
อ่าเราค่อนข้างตามหาพระเอก คนคนนี้ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นพระเอกที่ เขาต้องเหมือนมีปมในใจแต่ว่าภายนอกเนี่ยต้องดูเป็นคนที่อ่ะหนึ่งหล่อละสองกวนตีน นะครับผมเพราะงั้นเนี่ย
เขาไม่ได้ว่าพี่
ไม่ได้ว่าฮะเป็นเป็น
ไม่
character ฮะ as a character ครับผม
ใช่
ครับผมตั้งใจฟังมาก
ก็เลย <laughs> ก็เลยเหมือนต้องมองหาคนที่จะต้องแบกทั้งเรื่องได้ทั้งในแง่ของ character แล้วก็ background ตัวละครด้วยนะครับก็เลยมาลงที่พี่อเล็กครับผม
แพทล่ะคะแพทเป็นไงบ้างเอ่ยเจออันนี้ครั้งแรกเนาะได้ร่วมงานกับพี่เล็ก
ได้ใช่ครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกันค่ะ
เราเคยร่วมงานแล้วตอนเด็ก
เฮ้ยมีอย่างหนึ่ง
ผมเคยสอนเทควันโดแพท
คือตอนเด็กๆแพทเรียนเทควันโดแล้วพี่เล็กเป็นอาจารย์แพทตอนเด็ก
ฮะ ไม่จริง
จริงงงมาก
ตอนแบบผมสั้นเลยอ่ะเด็กมาก
เรียกกันว่าเตะกันมาตั้งแต่เด็ก
คือ
อืม
คือแพทอะไม่รู้ว่าว่าอาจารย์แพทจำหน้าได้ว่าอาจารย์คนเนี้ยคือ คือหน้าตาแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าคือพี่เล็กอะไรเงี้ยเพิ่งมารู้ตอนโต
อ้าว
เมื่อแบบไม่กี่เมื่อปีเนี้ยปีที่แล้วเพิ่งรู้ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ก่อนที่เราอืม
พี่เล็กค่ะ
เลยแบบเรียกอาจารย์มาโดยตลอดเลย
พี่เล็กหันหน้าเข้ากล้องเลย
อ๋อครับผม
ก็อ่ะแล้วมันห่างกันเยอะขนาดนั้นเลย
เข้าวงการ
เด็กมากตอนนั้นยังไม่แบบเด็กมากๆเลยอ่ะ
สิบขวบอะไรอย่างงี้ป่ะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นแพทแบบประถมอ่ะ แล้วพี่เล็กก็แบบเป็นอาจารย์สอนเทควันโดอยู่
โอเคพอข้ามมันดูแก่เกินไปละ
อ่ะแล้ว แล้วเรื่องมันมันต้องไปเจอกันไงคะแบบแพท
เป็นแพทเป็นลูกน้องเออแพทเป็นแบบเป็นคนที่ไปขอทำงานในบริษัทเขาอะไรเงี้ยค่ะคือพี่เล็กเป็นบอสของตัวตัวแพทเองที่เล่นเป็นตัวสีขาวอะไรเงี้ย
อ่ะพัดนะคะพัด
อ่าเป็นทีม support ครับผมรับบทเป็นเมธาครับเหมือนเป็นหมอแล้วก็เป็นทีม support แบบใครเจ็บป่วยใครบาดเจ็บอะไรมาก็มา รักษา
แต่เป็นเพื่อนรักกันครับ
เป็นเพื่อนรักครับ
ผมกับน้าเป็นเพื่อนรักกัน
โตมาด้วยกัน
อืม
ใครหล่อกว่ากัน
นะครับ แนวผมบอกค่อนข้างน่ารัก
แต่หลังกล้องไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างนี้
ครับ
หลังกล้อง
อ่ะน้องเคอ่ะน้อง
หนังกล้องพูดไง
เออผมเป็นโปรแกรมเมอร์ครับในบริษัทก็คือเหมือนโตมากับพี่อเล็กซ์ตั้งแต่เด็กๆใช่
อเล็กอเล็ก
อเล็ก sorry
เนี่ย
ไม่ไม่ถึง
ค่ะแต่ว่ามันมัน feel แบบถามพุ่มกับแบบก็ซีรีส์เกาหลีไหมคะที่แบบดูดูกันรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า พอพูดว่าสไตล์ซีรีส์เกาหลีไหมมันก็ตอบยากนิดนึงเนาะแต่ว่าซีรีส์เกาหลีมันก็เป็นเทรนด์โลกอยู่ใช่ไหมครับแน่นอนว่ามันมีแรงบันดาลใจในแง่ของ styling ด้านภาพอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับจากทางเกาหลีนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเราเราเล่าเรื่องแบบซีรีส์ซีรีส์ที่เป็นสากล นะครับก็มีความในแต่ละ อี พี ในแต่ละตอนก็จะมีเหมือนธีมเฉพาะตัวของมันมีตัวละครที่มารับเชิญในแบบในแบบเอ่อของแต่ละตอนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับพูดง่ายว่าแต่ละตอนเนี่ยแทบจะเป็น chapter ของตัวเองไปเลย
มีแขกรับเชิญด้วยเต็ม
ครับจบในตอน
อ่าคิดว่าต้องมีบ้างครับ
มีบ้าง
เป็น rom-com ไหมคะหรือว่าเป็น
เป็นโรแมนติกนำครับแล้วก็ comedy ตามแต่ว่าอันที่ตามหลังสุดจะเป็นเรื่องของเอ่อ suspense หรือพวก crime อะไรเงี้ยคือในเรื่องก็จะมีการแบบ
ทำภารกิจ
สืบสวนสอบสวนนิดนึง
บางคดีมีสืบสวนสอบสวนด้วยนะครับให้คนดูได้ติดตามกันไป
ได้ดูกัน
จะได้ชมกันเมื่อไหร่
อะไรนะครับ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ครับ
เอ่อปลายปีนี้แน่นอนครับ เรื่องตาราง on air ซึ่ง on air ทั้งช่องสามแล้วก็ทั้งทาง viu original ครับ
สามสิบเอ็ดธันวาครับผมเจอกัน
ค่ะ เซอร์ไพรส์ค่ะ
เฮ้ยมาเก็บเสียงดีนะ
อ๋อ
อ่ะพี่
รับรองการันตีความตองค่ะ
อ่ะพี่เล็กฝากอีกทีหน่อยค่ะแฟนๆจะได้ดูพี่เล็กแบบรีวิวด้วย
อ๋อจริงๆก็อยากให้ติดตามทั้งหมดเลยครับผมอย่างที่พี่เกมผู้กำกับได้บอกมาว่ามันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้าง มันมีความน่าสนุกในตัวของมันอยู่ครับผมแล้วก็เราเรียกว่ามันจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของของวงการ วงการของเราด้วยเนาะเรื่องภาพเรื่องอะไรเงี้ยต่างๆด้วยครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามครับผมกับ Return Man ยอดรักนักทวงคืนครับผม
นะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ไม่วันนี้เสีย
ับ
ะ
ง